แล้วจ่ายแล้วแม่จ่ายแล้วยี่สิบนี่ค่ะมาให้ปลาให้อาหารปลาวัดเกาะแก้วอยุธยานะคะ
ตักตัก
วันนี้มาทำบุญวันเกิดลูกสะใภ้จ้า I visit Temple in อยุธยา province วัดเกาะแก้วแก้วนะ
แม่ใช้โคตรลำบากเลยเอามาคืนมาให้แม่
ใช้ลำบาก
มันใหญ่ไปอ่ะมันจับยากลำบาก
ลำบากเหรอมาเนี่ยพาหลานมาใกล้โรงแรมวรบุรีนะจ๊ะวรบุรีอันนี้ก็จะเป็นใกล้วัดพนัญเชิงตะวันก็ตะวันปลาเยอะมากอ่ะให้ไปให้ไปแคทฟิชเหรอนี้ปลาสวายโอ้ตัวใหญ่มากเลย
แม่ไม่ได้ถ่าย
เลนวายมีอ่ะ
ไม่มีเลนวายเหรอ
แล้วนี่มีสอง
น้ำลงตรงนี้น้ำลง
แต่ว่ามันได้แต่สร้างชั้นหลักเลยหลายปีแล้ว
อ่ะอ่านี่บันทึกบันทึกใน Facebook ไว้เอ้ยบันทึกในเดี๋ยวเอาลงใน YouTube มันเนี่ยแม่วันเกิดอ้าวเรือมาแล้วจ้าเรือมาแล้วจ้าดูเรือจ้าโอ้เรือแข่งเรือแข่งโอ้
แถมถูกต้อง
โอ้โอ้โหเรือแข่งโน่นโน่นสปีดโบ๊ทเอ้ยโอ้นี่ไงเขาขับเล่นโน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 ่นโอ้โน่นไปโน่นแล้วโอ้โหเพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะเขาก็เลยอันนี้โอ้น้ำกระเพื่อม <laughs> โอ้ยไหมน้ำกระเพื่อมเห็นเห็นเลยนะคะเนี่ยแพกระเพื่อมเลยเพราะว่าแรงน้ำเอก็เลยเคลอะนี่จ้ะผักมันก็จะลอย
อย่างนั้นหน้าเขาดู
ห้ามให้อาหารนก
ทำไมหน้าอ้วนจังโอ้ยลงครับอ่ะ
เนาะ